Healing Mind Podcast อย่ามัวแต่หา passion อยู่นะครับจนกระทั่งว่าหาตัวเองไม่เจอให้คำว่า passion เนี่ยมันทำให้หลายๆคนติดกับดักคำนี้มากๆเลยการหา passion ที่ดีนะครับให้เราลงมือทำไปเลยเราอยากทำเรื่องอะไรหรือว่าเราสนใจเรื่องอะไรเนี่ยครับให้เราได้ลองได้ลงมือทำบางครั้งเราไม่รู้หรอกครับว่าชีวิตเราเนี่ยชอบและมันใช่กับสิ่งไหนกันแน่แม้บางเรื่องทำมานานท้ายที่สุดมันก็ยังไม่ชอบและไม่ใช่สำหรับเราเพราะฉะนั้น passion เนี่ยครับมันจะผุดจะโผล่ออกมาเองเมื่อเราได้ลงมือลิ้มลองมันสิ่งไหนที่เราทำแล้วรู้สึกไม่เหนื่อยมันมีความสุขมันเพลิดเพลินนั่นแหละครับมันคือตัวตนของเรามันคือ passion ของเราเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเหมาะกับทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกเรื่อง passion ในหลักการกับ passion ในการผจญภัยชีวิตจริงๆเนี่ยครับมันไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนอรรถรสมันไม่เหมือนกันเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะจับฉายฮะแต่เราเกิดมาเพื่อที่เฉพาะเจาะจงกับอะไรบางเรื่องดูเป็ดสิครับว่ายน้ำก็ได้บินก็ได้แต่ว่าเอาเก่งสักเรื่องไม่ได้จะว่ายน้ำให้เก่งแบบปลาก็ไม่ได้จะบินให้เก่งแบบนกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าเก่งแบบเป็ดนะครับกล้าที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆเจอตัวเองเมื่อไหร่ก็จะเจอ passion เมื่อนั้นครับกดติดตามกันได้นะครับหิวใจหิวไฟ Healing Mind Podcast.